พี่หอมค่ะมาถึงประเด็นล่าสุดเพิ่งไปตอบกับเกรียนคีย์บอร์ดอะไรยังไงคะ
เรื่องอะไรคะ อ๋อของมะตูมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้สนิทกับดิวอะไรมาก แต่เรารู้สึกว่าคือเราอะใกล้ชิดกับมะตูม แล้วเรารู้ว่าตั้งแต่เขาบวชมาเขาเป็นคนใหม่จริงๆ
อืม
มันอาจจะซื้อใจคนยังไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่าถ้าจะด่าเขาหอมขอให้ด่าหรือเหน็บแนมในลักษณะที่มันมีเหตุผล
อืม
แล้วก็บังเอิญรูปภาพที่เขาโพสต์ถึงคุณดิวอะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากการแสดงความยินดีที่เพื่อนเราท้องอะ แล้วก็เขาก็เหมือนยืนเต้นอะยืนเต้นกับเพื่อน แล้วก็ คอมเมนต์ก็ประมาณว่าแบบ ก็แค่ดาราท้องมันจะแบบเวอร์อะไรเหมือนทำตัวเวอร์หรืออะไรเงี้ยหอมรู้สึกว่าคำว่าดาราหรือไฮโซอ่ะเมื่อไหร่เอาคำนี้ไปไว้ข้างหน้าทำไมมันถึงดูแย่จัง
อืม
มันเหมือนถูกแบ่งอ่ะ มึงเป็นดาราอีนี่ไฮโซ มันดูเป็นคำลบๆยังไงไม่รู้อ่ะแต่หอมรู้สึกว่า เพื่อนท้องก็คือเพื่อนท้อง
อืม
ดาราไม่ได้แตกต่างจากทนายท้องครูท้องหมอท้องพยาบาลท้อง อย่าพยายามยัดเยียดการแบ่งชนชั้นอะไรว่าคนนี้ทำอาชีพนี้แล้วมันท้องไม่ได้ คือทุกคนมันมีมดลูก แล้วการที่เพื่อนเราท้องเนี่ย สิ่งที่เราควรทำคือการแสดงความยินดี และสิ่งที่มะตูมทำอ่ะมันถูกต้องแล้ว หอมก็คือ ก็ตอบกลับเขาอะเนาะเห็นเขา
อืม
จริงๆเหมือนฟาดมาแล้วฟาดกลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นผู้ใหญ่
เออ
อยากรู้สึกว่าถ้าเกิดสิ่งที่เราพูดอะแล้วเขาได้ฉุกคิดอะ เปลี่ยนคนคนนึงกลับคืนในสังคมหอมโอเค แต่ว่าบางทีอะด้วยความที่เราเป็นคนที่เราไม่ใช่คนพูดเพราะอะมันมีคำว่ากูมึงหรือไปบ้างอะไรเงี้ย เราพิมพ์ไปก่อนแล้วเราค่อยไปเห็นว่าอุ๊ยเขาเป็นคุณลุงที่สูงอายุคนนึง <laughs> เราก็เลยพิมพ์กลับมาว่าหนูว่าขอโทษนะคะ ที่หนูใช้คำว่ามึง เพราะหนูเพิ่งเห็นว่าอายุเยอะแล้ว แต่ว่าความหมายหนูก็คือเหมือนเดิมอะค่ะ
แปลว่าในบางคอมเมนต์บางทีมันเขามีตัวตนใช่ไหมคะ
เขามีตัวตนค่ะ ถ้าเป็นอวตารหอมไม่ตอบกลับเพราะหอมรู้สึกว่า มันไม่มีประโยชน์อะเราไม่รู้ว่าคนนี้จะกลับคืนสู่สังคมได้ยังไง แต่สำหรับคนที่มีตัวตนอะ เขาจะแคร์สังคม คือมนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมแหละค่ะ ถ้าเขามีตัวตนอะเขาก็ต้องการการเป็นที่ยอมรับ เขาต้องการความรักเหมือนกับคนอื่น ถ้าวันนี้เขาถูกตำหนิหรือถูก complain ว่าคุณไม่น่ารักนะ หอมหวังว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเอง แค่หนึ่งคนเปลี่ยนตัวเองคืนสังคมหอมรู้สึกว่าโอเคแล้ว
จริงๆเหมือนเขาก็โดนทัวร์ลงเยอะมากจากแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ต้องแฟนคลับหรอกค่ะหอมว่าใครก็ตามที่เม้นอะไรแบบนี้มันไม่สร้างสรรค์แล้วหอมอยากให้ตอนนี้คอมเมนต์หรือสื่อโซเชียลอ่ะมาในทาง positive บ้าง เราเสพข่าว negative กันมาเยอะจนคนเป็นโรคซึมเศร้าก็เยอะมากจากการที่ยังอยู่ในสังคมแบบนี้ เราค่อยๆเริ่มกันดีไหมในความรู้สึกเรา
จริงๆอยากจะมีเป็นเคสตัวอย่างสักเคสไหมแบบว่าฟ้องให้เป็นเรื่องเป็นราวในเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ในเรื่องของการพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หอมยังไม่เจอเคสหนักถึงขนาดที่จะต้องฟ้องอะค่ะ
ของหอมมีหนักสุดคือเกรียนคีย์บอร์ดคือประเด็นแบบไหนบ้าง
ของหอมไม่ค่อยกล้ากับหอมเท่าไหร่ <laughs> เขาจะกล้ากับอย่างมะตูมอย่างเงี้ยพวกที่มันไม่มีทางสู้อาจจะมีดาราบางกลุ่มที่ ที่จะโดนกระทำตลอดเพราะรู้ว่าดารากลุ่มนี้แบบเขาปล่อยอ่ะอย่างแต้วปล่อย ด่าก็ไม่ฟ้องหรอกคือก็จะเป็นอย่างเงี้ยที่โดนอยู่ซึ่งถามว่าสิ่งที่เขาโดนอ่ะ มันมีเหตุผลอะไร เขาทำอะไรผิดหรอไม่ได้ผิดหรอกค่ะแค่ไม่ชอบฉะนั้นการที่คุณแค่ไม่ชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะเก็บมือเอาไว้หนีบเอาไว้ เก็บมันไว้ในใจอย่าพิมพ์มันออกมาเมื่อไหร่พิมพ์ก็อาจจะต้องเช็คเงินในบัญชีนิดหนึ่งเพราะว่า คุณก็สร้างความไม่น่ารักให้กับคนอื่นมันไม่มีใครชอบไม่มีใครอยากถูกเกลียดหรอก
พี่หอมย้อนกลับไปแสดงว่าก่อนที่พี่หอมจะตอบกลับเขาเนี่ยพี่หอมเองได้มีการเขาเรียกว่าไปเช็คตัว
ไป recheck
user ของเขาก่อนว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าอย่างนี้ป่ะ
ไม่ตอนนั้นตอบด้วยอารมณ์รู้สึกว่า เนี่ยเห็นมะตูมมันไม่สู้คนใช่ไหมช่วงเนี้ยก็เลย คือตอบไปก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปดูว่าอ๋อเห็นโปรไฟล์อยู่แล้วว่าเป็นตัวคน
อืม
ว่าเขาใช้รูปคนจริงๆเราก็เลยตอบกลับแต่ว่าสรรพนามที่เราไปเรียกเขาเราไปเรียกว่ามึง <laughs> แล้วพอเข้าไปดูวิคุณลุงเขาแก่แล้วเขาก็คือไม่ใช่รุ่นเดียวหรือรุ่นเด็กอะตอนแรกคิดว่าเป็นเด็กเกรียนก็เลยไปพิมพ์ใหม่ว่าหนูขอโทษนะคะเพราะว่าเพิ่งเห็นว่าเป็นแบบคนที่มีอายุแล้วขอโทษที่ใช้คำว่ามึงแต่ว่าความหมายที่พูดไปอะเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะแค่ลดคำว่ามึงออกแค่นั้นเอง
เขาเจอตอบกลับแบบนี้เขามีแบบ มาขอโทษอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไดเรกมาส่วนตัวอะไรอย่างงี้ไหม
ไดเรกหอมมันถูกล็อกไว้อะค่ะแต่คงไม่มีใครกล้า direct อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเขาลบออกสำหรับลบออกหอมถือว่าคุณมีสามัญสำนึกแล้วแต่ถ้ากลับมาเถียงต่อหรือแบบใช้ตรรกะที่ผิดอันเนี้ยเราก็จะปล่อยผ่านแล้วเรารู้ว่าเราก็จะรู้แล้วว่า คนเนี้ยยังไงก็จะเม้นอย่างเงี้ยแหละ ก็จะเม้นก็กูไม่ชอบกูก็จะเม้นอย่างเงี้ยคือ ถ้าคนมีเหตุผลเราเอาเหตุผลไปคุยกับเขาอะแล้วเขาเปลี่ยนเขาจะรับฟังแต่ถ้าคนที่มาด้วยความไม่ชอบต่อให้พูดยังไงก็คือความเกลียดอยู่ดีอะมันคือความเกลียดชังอะเราก็จะข้ามตรงนี้ไปค่ะ
หลังจากคอมเมนต์ไปได้คุยกับพี่มะตูมไหมคะ
มะตูมก็บอกหอมใจเย็นๆคือจริงๆเขาบวชเรียนมาแล้วเขาเป็นอีกคนนึงไปแล้วอะเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาแบบเขาก็ตอบด้วยความสุภาพอะไรเงี้ยเขาก็กลัวแบบ ความ วันนั้นของเดือนของเราอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่า ก็มึงเป็นอย่างเงี้ยคนถึงรังแกมึงตลอดอะแบบคนก็กล้าเก่งกับมึงเนี่ยแหละเราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยเพราะว่าการที่เราพูดกับเขาอะเราก็ใช้เหตุผลนะไม่ใช่ว่าเรา ด่าโดยหยาบคายโดยไม่มีเหตุผลไม่เราเอาเหตุผลมาพูดคุยกันถ้าคนที่เขามีตัวตนจริงๆก็จะคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ
อยากฝากอะไรถึงเกรียนคีย์บอร์ดไหมคะพี่หอม
ก็คุยกันด้วยเหตุผลค่ะคือ ไม่ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากคอมเมนต์ว่าใครอ่ะมีเหตุผลอะไรไปว่าเขาเช่นเขาทำอะไรให้คุณเดือดร้อนหนึ่งเขา ทำให้สังคมเดือดร้อนมันมีผลต่อชาติสังคมอะไรยังไง ถ้าเขาทำผิด กฎหมายหรือผิด กฎศีลธรรมหรืออะไรเงี้ยด่าไปเลยค่ะดารามันก็คนมันถ้ามันผิดก็ด่ามันไปเลยค่ะแต่อย่าด่าใครเพราะไม่ชอบเพราะถ้าเขามีโอกาสตอบคุณอ่ะเขาอาจจะบอกว่ากูก็ไม่ชอบมึงเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันเป็นการสื่อสาร one way มันไม่ได้ two way โอเคป่ะคะ
แล้วตอนนี้สถานะหัวใจเป็นไงบ้างคะ
โสด 100% ค่ะแล้วก็เวลคัมนะคะ <laughs> ก็รู้สึกเหงาๆเนาะ
ค่ะ
หอมที่จิ้นจิ้นกันล่ะครับตอนนี้มันแบบ
เออแล้วที่จิ้นอ่ะเออ
กับน้องอีกคนที่จิ้นนะ
ก็ หอมว่าความต่างเรื่องอายุหรือหลายๆอย่างมันต่างกันเยอะมากเลยค่ะ คือคนจะบอกหอมว่าหอมรักต่างวัยมันมีนะแต่หอมก็ไม่ค่อยเจอกันห่างกันมากขนาดนี้แล้วก็คนที่รู้สึกกดดันก็จะเป็นตัวน้องเขา คือเขายังเด็กมากแล้วถ้าการจะมามีแฟนเป็นต้นหอมมันก็ไม่ง่ายนะมันจะถูกจับตามองหมดแล้วตัวเขาก็รู้สึกว่า เหมือนต่ำต้อยจังเลยเหนื่อยกดดันหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเข้าใจเลยว่ามันไม่ใช่ใครที่แบบ จะมาอยู่ตรงนี้แล้วมันมีภูมิคุ้มกันมันภูมิคุ้มกันมันต้องยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกเลยเห็นความเหนื่อยมันกลายเป็นคนที่กลัวความผิดหวังสองคนมาเจอกันนะคะฉะนั้นความสัมพันธ์มันเลยพัฒนาไปได้แบบ ยากสำหรับหอมหอมไม่ได้บอกว่ามันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่ามันยากมากค่ะ
แต่ตอนนี้ยังมีการพัฒนาพูดคุยอะไรกันไหมครับ
เออยังมีการคุยอะไรกันอยู่ไหมคะ
คุยค่ะก็คุยกันปรึกษาเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็มีอะไรเขาก็ปรึกษา เป็นการพูดคุยยังเป็นพี่เป็นน้องค่ะ
เพราะล่าสุดก็ที่พี่หอมโพสต์รูปที่ร้านกาแฟก็ยังมีเพื่อนๆอย่างพี่มะตูมก็ยังเข้ามาแซวอยู่เลย
ค่ะ เขาก็แซวก็คือเขาก็ด่านะคะเขาก็เหน็บเขาก็แซะก็คือรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็คือ <laughs> จะเหน็บหอมว่าคือเขาเป็นวิถีอารมณ์เน็ตไอดอลแหละที่แบบไปร้านคาเฟ่แล้วต้องโพสอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบถ่ายรูปสวยๆเราก็อยากจะอินบ้างว่าเธอเวลามันไปร้านคาเฟ่แล้วมันถ่ายแบบเด็กๆแล้วมันถ่ายยังไงหรอเขาก็จะบอกเราถ่ายอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มันก็เท่ดีเนาะแล้วรูปมันสวยหอมก็เลยอยากลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระชุ่มกระชวยขึ้นไหมครับพี่หอมเพราะว่ามีการ
โอ้ก็มีฟูบ้างแหละค่ะ <laughs> มัน
มันจะมีโอกาสพัฒนาไหมอ่ะพี่หอม
ให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะแต่ว่าปัจจุบันมัน ยังไม่เห็นในแนวทางนั้นนะคะคือไม่อยากจะพูดว่าพัฒนาหรืออะไรเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะไม่เข้าอะนะคะ มันก็ต้อง
ก็แปลว่าเขาเปิดใจอยู่ตลอด
เขา ตอนนี้เอาเต้าที่แขวนบนได้ลงมาแล้วค่ะเพราะรู้สึกเหงาเหงา
มุมมองเปลี่ยนไปไหมความรักอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เหตุผลมากขึ้นค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้อารมณ์เป็นคนมีอารมณ์ <laughs> ใช้อารมณ์ตลอด ตอนนี้ก็เลยใช้เหตุผลค่ะ
มีใครแวะเวียนไปขายขนมจีบเยอะไหม
ไม่มีเลยค่ะทำไมก็ไม่รู้นะคะก็รู้สึกเสียดายสินค้าที่มีอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ทำมาเยอะนะคะมันไม่ได้ใช้เลยอยากให้ยังไงแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันสักนิดนึงนะคะแม้ไม่มาเที่ยวก็แวะมาเยี่ยวก็ยังดีค่ะ
เหมือนพี่หอมแอบกังวลในเรื่องของอายุอะเวลาจะมีแฟนเนี้ยเพราะเหมือนไม่อยากมีแฟนที่แบบอายุน้อยกว่า
ก็อันนี้ห่างกันเกินไปแล้วก็คือถามว่าตัวเขาอึดอัดไหมตัวเขาก็อึดอัดนะคือเราก็นั่งคุยกันเลยว่า เธอมองเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าตอนเนี้ย มันกลายเป็นถูกจับมองอะไรวะ
จับจ้อง
จับตามอง
จับจ้อง จับตามองมันกลายเป็นถูกจับตามองแล้วนะเธอขยับไปไหนนิดนึงอ่ะมันก็จะมีผลกับเธอนะหรือแค่เธอคุยกับผู้หญิงเธอรู้ไหมว่าทัวร์จะขึ้นรถลำไยมาหาเธอเลยนะอันนี้ก็ต้องบอกทุกคนเลยนะคะว่าถ้าวันนึงเห็นเขาเดินกับใครเห็นหอมเดินกับใครอ่ะอย่าไปทัวร์ลง สถานภาพมันยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นว่าแฟนนะคะ
จริงๆเราชอบเด็กกว่าหรือว่าอายุมากกว่า
ชอบที่ attitude ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กกว่าอยู่แล้วเพราะถ้าวัยหอมเนี่ยอีกนิดนึงก็จะเปลี่ยนผ้าอ้อมกันแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ดีเดี๋ยวไม่มีใครดูแลใครก็คือ เอาที่ความคิด หอมชอบคนที่มีความทะเยอทะยาน ชอบคนที่เหมือนเรานิดนึงตรงที่เรื่องแบบทำยังไงถึงจะหาเงิน เรารู้สึกว่าถ้าชีวิตมันเราก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตคู่อ่ะมันจะทุกข์หรือเปล่ามันจะแบบ success หรือเปล่าแต่ถ้า มันจะทุกข์ก็ขอให้เป็นคนรวยที่ทุกข์อ่ะเข้าใจปะคะ เราไม่อยากเป็นคนจนที่ทุกข์อ่ะก็คือก็เน้นว่าถ้ามาก็ช่วยกันหาเงินช่วยกันทำงานแล้วก็ อย่างงองแงงอ่ะเด็กอ่ะ
แล้วน้องมีส่วนคล้ายเราไหมที่เราตั้งไว้อะครับ
น้องมีส่วนคล้ายตรงที่ว่าน้องเป็นคนทำงานตั้งแต่เด็กอันนี้คือชอบมาก คือเขาก็ต่อยมวยหอมว่าคนที่ต่อยมวยเลี้ยงตัวเองได้อ่ะก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบและมีวินัยพอสมควรอะไรเงี้ยบางทีเราอ่ะ เราถามว่าวันนี้ไม่ไปเรียนได้ไหมโดดเรียนได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าไม่เขาก็ยังแบบเราก็รู้เด็กคนนี้มีวินัยดีนะ เราก็รู้สึกว่าชอบน้องเขาตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ความซื่อๆเป็นเด็กที่ยังไม่ได้ถูกวงการบันเทิงหล่อหลอมอะเวลาถามอะไรอะจะตอบ ตามจริงตามความรู้สึก ซึ่งไม่ได้แคร์ไม่ได้คิดเลยว่าเดี๋ยวจะมีทัวร์ลงไหมใดๆอะไรเงี้ยคือวงการบันเทิงยังไม่ครอบเขาเท่าไหร่ยังคลีนเขาเรียกว่าออร์แกนิกอยู่
สถานะตอนนี้คือพี่น้องกัน
พี่น้องแต่ว่าเป็นคนเหนือกับพี่น้องกันเอ้ยพูดเล่นพูดเล่นไม่มีคือเขาเด็กมากเด็กเหมือนประมาณแบบว่าเธอเดินจับมือแล้วไปดูหนังเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านอ่ะมันประมาณเหมือนเด็กป.6 จิกพี่ม.4 อ่ะ
อ่า
แล้วคือด้วยความเขาใส่ขนาดนั้นอ่ะเราก็ไม่กล้าล่วงเกินเข้าใจป่ะ <laughs> คือต้องแทนตัวเองว่าพี่ตลอดเวลาเพื่อที่ เขาเด็กมากหอมพี่อย่างนั้นพี่เพราะว่าปกติหอมไม่เคยแทนตัวเองกับใครว่าพี่เพราะเรารู้ว่าเราไม่ใช่คนที่คนจะเคารพอยู่แล้วแต่ต้องเรียกตัวเองว่าพี่นะพี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้เพื่อแบบสะกดจิตตัวเองว่าเป็นพี่เป็นน้องอย่าไปล่วงเกินน้องเขานะเขาเด็กมากนะพ่อแม่จะมาเอาเรื่องนะ
มันมีคำเรียกนอกจากคำว่าพี่ไหมคะเวลาความห่างของอายุมันจะมีความมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่ะ คือบางทีหอมอาจจะเผลอตัวเรียกเธอ อ่างเป็นความลืมตัวมากกว่า แต่ถ้าเป็นแฟนหรือคนที่เข้ามาจีบเป็นแฟนอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำแบบ ตอแหลตอแหลแบบหอมแหละแต่อันนี้คือเป็นคนแรกและคนเดียวเลยที่พูดคำว่าพี่แทนตัวเองว่าพี่ตลอดเวลา
ห่างกันเยอะไหมหอมกับ
เยอะมากค่ะเยอะเหมือนความยาวของหน้าอกดิฉันเลยเยอะมากมันเยอะมากแบบว่าโอ้ย20 กว่าปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ค่อยเจอนะใครห่างกัน20 กว่าปีอะ
แต่หลายๆคู่ก็มีนะครับห่างกันแบบ20 โจมตี
ก็มีแต่มันคงเป็นเรื่องยากมั้งหอมว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ง่ายอ่ะ เขาก็กลัวเราก็กลัว เพราะว่าตอนที่คุยกันว่าแบบจับเข่าคุยกันเลยว่า ตอนนี้กระแสมันแรงมากเลยอ่ะมันถูกจับตามองแรงมากเลยอ่ะเราจะยังไงอยากให้เป็นยังไง เขาก็บอกเขาก็กลัวเราก็กลัวเขากลัวความผิดหวังเพราะผู้หญิงที่เดินเข้ามาในชีวิตเขาอ่ะทุกคนเดินออกไปถึงเวลาเดินออกไป เขาก็เลยกลัวว่าถ้าวันนี้มีแฟนเป็นเราอ่ะแล้วเราเดินออกไปอ่ะเขาจะรู้สึกแย่เพราะเขารู้สึกว่าดีใจจังเลยที่ได้เจอคนนี้คนนี้แบบคุยกันแล้วรู้เรื่องเขาก็เลยยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ในขณะที่เราเองเราก็กลัวว่าวันนี้ยังไม่มีใช่ไหมวันนึงเดี๋ยวมีชื่อเสียงนะวันนึงเดี๋ยวมีเงินนะวันนึงที่เธอมีอำนาจในการ จีบคนอื่นได้อะ วันนึงเธอจะไปจากเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต่างคนต่างกลัวถ้าอย่างนั้นอะเราก็ไม่เริ่มแล้วกันเราก็คือปล่อยให้มันเป็นอยู่อย่างเงี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยแล้วก็เปิดโอกาสที่จะเรียนรู้คนอื่นๆไปด้วยเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเธอก็ต้องเลือกคนที่เหมาะสมกับเธอจริงๆเหมือนกัน